พบกับ Steven Universe ในตอนที่ 19 แล้วก็ตอนที่ 20 ครับ ซึ่งเป็นตอนที่เกี่ยวกับการที่สตีเวนเนี่ยเปิดไปห้องของโรสครับ แล้วก็เป็นการที่พวกเขาเนี่ยได้ต่อสู้กับเจ้าปลาปักเป้ายักษ์ครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยครับ
Meow.
เปิดมาด้วยที่สตีเวนเนี่ยกำลังนั่งกินข้าวโพดครีมกระป๋องอยู่ เขากินคำสุดท้ายของกระป๋อง สตีเวนดูดีใจที่เขานั้นกินได้ถึง 4 กระป๋อง เหล่าอัญมณีทั้ง3เนี่ยออกมาจากห้องที่อยู่ในวิหารเพร์ลเนี่ยทักทายสตีเวน สตีเวนที่เห็นเธอเนี่ยเขาบอกให้พวกอัญมณีเนี่ยดูบางอย่าง ซึ่งมันก็คือกระป๋องข้าวโพดครีมที่ด้านหลังเนี่ยมีคูปอง 5 ดอลลาร์ไว้เล่นมินิกอล์ฟ สตีเวนว่าพวกอัญมณีเนี่ยจะได้ไปเล่นกับเขา เธอบอกว่ามันฟังดูดีนะ แต่จริงๆแล้วพวกเธอเนี่ยต้องไปทำภารกิจ สตีเวนที่ได้ยินแบบนั้นครับ เขาก็เลยดูตกใจเล็กน้อย ซึ่งเขาบอกว่าพวกเธอเนี่ยสัญญากับเขาแล้วนะ การเนตบอกว่ามีวัตถุอันตรายปรากฏอยู่ที่ซีกโลกเหนือ พวกเราเนี่ยต้องไปเก็บมันกลับมา สตีเวนบอกว่ามินิกอล์ฟเนี่ยสนุกมากเลยนะ มีทั้งปราสาทกังหันลม เขามีอะไรจะให้พวกเธอดูด้วย มันก็คือชุดตีกอล์ฟเก่าของพ่อของเขา แล้วก็กางเกงกอล์ฟเก่าของพ่อ เขาเนี่ยบอกว่าถึงสตีเวนจะใส่ไม่ได้ แต่การเนตเนี่ยใส่ได้แน่นอนเพร์ลกับอเมทิสเนี่ยก็เลยหัวเราะกับสิ่งที่สตีเวนพูดครับ ตัดมาที่สตีเวนกำลังนั่งเล่นเกม Golf Quest Mini เพื่อฆ่าเวลาสตีเวนเนี่ยเล่นเกมนี้อยู่หลายวัน แล้วเขาก็ชนะบอสมาได้ สตีเวนที่กำลังตั้งหน้าตั้งตารอดูตอนจบพิเศษของเกมครับ ขณะเดียวกันพวกอัญมณีเนี่ยก็กลับมาจากการทำภารกิจครับอเมทิสถามสตีเวนว่าอยากรู้ไหมว่าพวกเธอเนี่ยไปไหนมา แต่สตีเวนเนี่ยก็ไม่สนใจครับ เพราะเขาเนี่ยกำลังตั้งใจดูฉากจบของเกม ซึ่งอเมทิสเนี่ยก็กลิ้งมานั่งบังสตีเวนครับ การเนี่ยบอกให้ดูสิ่งที่เธอนำมา อเมทิสบอกมันคือหินกรีดร้อง เธอก็อธิบายว่ามันเนี่ยใช้คลื่นความถี่สูงในการส่งข้อความเธอที่กำลังอธิบายอยู่ครับ แต่อเมทิสเนี่ยกลับกดปุ่มเปิดใช้งานมัน ซึ่งมันก็ส่งเสียงดังมากทำให้ทีวีของสตีเวนเนี่ยถึงกับพังเลยเพอเนี่ยปิดมัน แล้วก็ดุอเมทิสว่าตกลงกันแล้วนะ ว่าจะเปิดใช้งานกันตอนไหน แต่อเมทิสก็หัวเราะครับ แล้วก็บอกยังกับมีใครเจ็บดูเหมือนสตีเวนจะชอบอเมทิสกับเพอเนี่ยก็เลยหันไปมองที่สตีเวน สตีเวนเนี่ยก็ตะโกนว่านั่นมันฉากจบพิเศษที่เขานั่งเล่นมาตั้งนาน มันไม่แฟร์เลยสตีเวนก็พูดด้วยอารมณ์โมโหครับว่ามินิกอล์ฟก็ไม่ได้ไปเกมก็เล่นไม่ได้สตีเวนครับเขาเลยบอกว่าเขาแค่ต้องการพื้นที่ส่วนตัว ทันใดนั้นเองครับอัญมณีของเขาเนี่ยก็เรืองแสงออกมา มันเนี่ยได้เปิดประตูห้องของโรสอเมทิสการเน็ตแล้วก็เพร์ลเนี่ยห้ามสตีเวน สตีเวนก็หันมาบอกว่าเขาทำอะไรก็ได้ ไม่มีใครแคร์อยู่แล้ว จากนี้ไปเขาจะมีที่ของตัวเอง และสตีเวนก็เข้าไปครับในห้องของโรสครับมันมีแต่เมฆสีชมพู สตีเวนก็เลยเดินสำรวจพูดว่าทำไมในห้องไม่มีเตียงล่ะ จากนั้นครับเตียงก็ปรากฏขึ้นมาทันทีหลังที่สตีเวนพูดครับ เขาบอกว่ามันเจ๋ง แต่ถ้าให้เจ๋งกว่านี้เนี่ยก็คือเตียงสูง 4 ชั้น จากนั้นเนี่ยเตียงก็เปลี่ยนตามที่สตีเวนพูดทันทีครับ จากนั้นสตีเวนก็พูดว่ามันต้องมีสไลเดอร์ จากนั้นก็มีสไลเดอร์โผล่ขึ้นมาครับ สตีเวนก็เลยถ่ายสไลเดอร์พร้อมลงมาเขาก็ยังเสกร่มชูชีพครับ สตีเวนก็เลยคิดว่าจะเสกอะไรต่อดี เขาก็เลยเสกวาฬน้อยที่ลอยได้ขึ้นมาครับ สตีเวนที่ตะลึงกับความน่ารักของมันครับ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาได้ทุกอย่างที่เขาต้องการเลย แล้วเขาบอกอยากจะดูฉากจบของเกม โดยไม่มีคนกวนครับ ทันใดนั้นเองครับ เครื่องเกมก็โผล่ออกมา สตีเวนก็เลยนั่งดูฉากจบของเกมครับ สตีเวนครับเขาเริ่มที่จะหิวแล้ว เขาก็เลยนึกว่าเขาต้องมีโดนัทกิน แต่ทันใดนั้นเองครับก็มีโดนัทออกมา ซึ่งสตีเวนกำลังที่จะกินมันครับแต่มันกลับหายไปก่อนที่มันจะเข้าปากเขาครับซึ่งมันเป็นแบบนี้อยู่2รอบเลยครับทำให้สตีเวนเนี่ยจะออกไปหาโดนัทจริงๆกินเองพอพูดจบครับประตูทางออกเนี่ยก็ปรากฏออกมาสตีเวนเนี่ยออกมาจากประตูแต่บ้านหลังนั้นครับกลับมืดสนิทเหมือนไม่มีใครอยู่เลยสตีเวนก็เลยตกใจครับแต่เขาก็พูดว่าดีเขาเองก็ไม่อยากเจอพวกอัญมณีมากหรอกสตีเวนครับก็เลยเข้าไปในร้านบิ๊กโดนัทสตีเวนก็เลยทักทายว่าร้านแสนโปรดของเขาเป็นยังไงบ้างเขาก็เลยสั่งโดนัทแต่เซดี้กับลาสที่ยืนข้างกันครับกลับยิ้มและจ้องมองที่สตีเวนอย่างน่าขนลุกสตีเวนก็เลยมองไปรอบๆครับจู่ๆเซดี้กับลาเนี่ยก็พูดขึ้นมาพร้อมกันครับทั้งสองบอกว่าดีใจที่ได้เจอสตีเวนขณะที่สตีเวนกำลังพูดครับทั้งสองเนี่ยโยนโดนัทให้สตีเวนหลังจากให้โดนัทเสร็จครับเซดี้กับลาเนี่ยได้ลอยถอยไปที่หลังร้านสตีเวนเนี่ยพยายามวิ่งตามทั้งคู่ไปเพื่อจะจ่ายเงินครับเมื่อมาถึงหลังร้านเนี่ยสตีเวนก็เลยไม่พบทั้งสองเลยครับเขาเจอแค่โอเนียนที่ยืนอยู่เขาเนี่ยวิ่งไปถามว่าเห็นเซดี้กับลาไหมถ้าเห็นก็ช่วยบอกหน่อยก่อนที่ออกไปสตีเวนก็เลยให้โดนัทกับโอเนียนไปครับแล้วก็เดินจากไปสตีเวนที่กำลังเดินอยู่ครับเขาสงสัยว่าทุกคนเนี่ยไปไหนกันหมดสตีเวนก็เลยเดินผ่านร้าน Beach City Walk Fly ครับซึ่งเขาสังเกตเห็นอะไรบางอย่างเขาก็เห็นไฟโบที่อยู่ตรงหน้าต่างแล้วมันก็ยื่นมันฝรั่งทอดให้สตีเวนซ้ำๆครับทำให้สตีเวนเนี่ยขอไปหาเพื่อนต่อและสตีเวนก็วิ่งออกไปครับสตีเวนเนี่ยเดินมาถึงที่ Beach City Funland ครับซึ่งมันดูเงียบแล้วก็น่ากลัวสตีเวนได้หยุดที่หน้า arcade Meat Beat Mania ซึ่งจู่ๆเนี่ยมันก็ทำงานกับสตีเวนซึ่งสตีเวนก็ได้ตกใจแล้วก็วิ่งหนีออกมาครับเขาวิ่งมาอยู่ที่ชายหาดครับสตีเวนเห็นคอนนี่เขาถามเธอว่ากลับเข้าเมืองมาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่สตีเวนเนี่ยกลับสังเกตเห็นว่าทะเลมันดูแปลกๆนะมันแทบจะไม่แตะรองเท้าบูทของเธอเลยคอนนี่เนี่ยหันกลับมาแล้วพูดซ้ำๆว่าเขาสุดยอดมากสตีเวนเนี่ยหันกลับมาและเห็นชาวเมืองเนี่ยทุกคนทำหน้าแปลกเหมือนกันทุกคนเลยแม้กระทั่งเจ้าสิงโตครับระหว่างที่กำลังวิ่งหนีครับพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยได้กลายเป็นทะเลสตีเวนที่เกือบจะสติแตกเขาก็เลยโดนดูดลงไปโผล่หน้าร้านล้างรถของพ่อเขาครับซึ่งพ่อเขาก็ออกมาซึ่งสตีเวนก็เห็นพ่อของเขาก็เลยถามว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นพ่อตัวจริงของเขาใช่ไหมซึ่งพ่อเขาก็บอกว่าคือตัวจริงพ่อของเขาเนี่ยชวนสตีเวนไปนั่งกินโดนัทคุยกันตามภาษาพ่อลูกครับสตีเวนก็เลยแบ่งโดนัทให้พ่อของเขากินครับเขาพูดว่าพวกอัญมณีเนี่ยกำลังจะบอกเกี่ยวกับเรื่องห้องของโรสเขาที่อารมณ์เสียก็เลยไม่ฟังครับพ่อของเขาบอกว่ามันไม่ได้แย่เท่าไหร่หรอกบางครั้งเนี่ยคนเราก็อยากอยู่คนเดียวสตีเวนก็เลยหัวเราะและบอกว่ามันก็แค่แป๊บเดียวเท่านั้นสตีเวนพูดว่าทุกคนทั้งเมืองเนี่ยแล้วก็เมืองมันดูแปลกตาไปหมดเลยแต่พ่อของเขาก็เริ่มพูดแปลกๆครับสตีเวนก็เลยสงสัยว่ามีอะไรแปลกไปเขาก็เลยลองกินโดนัทแต่มันก็หายไปทันทีครับสตีเวนเนี่ยรู้ทันทีว่าเขายังอยู่ในห้องของโรสพ่อของเขาแล้วก็รถครึ่งหนึ่งเนี่ยหายไปและทั้งเมืองเนี่ยก็เริ่มหายไปทีละนิดครับสตีเวนเนี่ยตกใจและวิ่งไปบนเนินเขาสตีเวนที่มองมาครับซึ่งเห็นเมืองเนี่ยหายไปทีละนิดเขาได้ตกจากบนเนินเขาสตีเวนเนี่ยบอกว่าเขาไม่เอาแบบนี้เขาแค่อยากจะกลับไปอยู่กับทุกคนทันใดนั้นเองสตีเวนก็เลยหลุดออกมาจากห้องของเขาครับทำให้เขาเนี่ยตกลงไปทับกับการเน็ตสตีเวนก็เลยลองกัดแขนเธอครับแต่เธอเนี่ยก็ไม่หายไปทำให้สตีเวนเนี่ยรู้สึกโล่งใจอย่างมากครับอเมทิสที่ดูสนุกก็กัดไปที่แขนของเพิร์ลเหมือนกันครับสตีเวนเล่าว่าห้องนี้เนี่ยพยายามสร้างเมืองทั้งเมืองขึ้นมาใหม่ทุกคนก็เลยทำตัวแปลกๆแล้วก็น่ากลัวมากครับเพิร์ลเนี่ยบอกว่านี่มันเกินความสามารถของพวกเธอนะสตีเวนก็เลยขอโทษที่เขาอารมณ์เสียใส่พวกเธอครับเขาเข้าใจแล้วว่าจะให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นตามต้องการไม่ได้พวกอัญมณีเนี่ยก็เลยขอโทษสตีเวนเหมือนกันครับการเน็ตบอกว่าพวกเธอมีเวลาพาสตีเวนไปเที่ยวแล้วซึ่งภาพก็ตัดมาที่สตีเวนกับพวกอัญมณีกำลังเล่นมินิกอล์ฟอย่างสนุกสนานเลยครับเป็นอันจบตอน เปิดตอนมาด้วยสตีเวนอเมนทิส การ์เน็ตและเพร์ลเพร์ลถามสตีเวนว่าเป็นยังไงบ้างอเมนทิสบอกเพร์ลว่าเธอเนี่ยเจ็บเพร์ลบอกเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น การ์เน็ตบอกว่ามันมาละเจ้าปลาปักเป้ายักษ์มันพ่นลมใส่ทั้ง4ครับ การ์เน็ตกระโดดขึ้นไปบนฟ้าเธอบอกให้ทั้ง3เนี่ยล่อมันไว้เพร์ลขว้างหอกใส่ปลาปักเป้าครับแต่มันกลับเป่าหอกของเพร์ลเนี่ยไปทางอเมนทิสดีนะที่เธอหลบทันครับสตีเวนก็เลยลองขว้าง surfboard ครับมันปักไปที่หนามของมันสตีเวนบอกว่ามันมีหนามอเมนทิสเนี่ยเข้าไปบอกว่าไม่เป็นอะไรเธอชี้ให้ดูว่าการเน็ตเนี่ยมาแล้วเธอเนี่ยกำลังจะชกเจ้าปลาปักเป้าครับแต่เจ้าปลาปักเป้าเนี่ยมันพ่นลมออกมาสวนการเน็ตเธอเนี่ยพยายามที่ยื้อกับมันครับแต่ก็ต้านลมที่เจ้าปลาปักเป้าพ่นออกมาไม่ได้อเมทิสเนี่ยวิ่งไปหาเจ้าปลาปักเป้าครับเธอเนี่ยเปลี่ยนร่างเป็นไม้เบสบอลขนาดใหญ่แล้วก็ฟาดเข้ากับปลาปักเป้าซึ่งมันก็ลอยไปในทะเลครับพ่อเนี่ยเดินเข้ามาหาอเมนทิสครับบอกว่าตีไกลไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราควรที่จะกำจัดมันซึ่งอเมนทิสเนี่ยบอกว่าเรื่องนั้นเนี่ยค่อยว่ากันทีหลังทั้ง3ก็เลยเดินไปหาการเน็ตครับตัดมาที่การเน็ตครับที่กำลังนอนอยู่บนป้ายร้านโคฟี่เนี่ยกำลังบ่นการเน็ตที่เธอบังป้ายร้านเขาครับสตีเวนที่มาถึงเขาถามว่าการเน็ตเนี่ยเป็นอะไรไหมทันใดนั้นเองครับการเน็ตเนี่ยก็กระโดดลงมาจากป้ายร้านครับเธอเนี่ยตอบว่าไม่เป็นไรการเน็ตบอกกลับไปรวมกันที่วิหารก่อนและพวกเธอเนี่ยก็กระโดดไปครับโคฟี่ก็เลยถามสตีเวนแล้วเรื่องป้ายร้านของเราล่ะเขาเนี่ยบ่นต่อว่าเพื่อนของสตีเวนเนี่ยพังป้ายร้านของเขาแล้วก็กระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็หายไปอย่างการเล่นละครสัตว์โดยที่ไม่คิดจะชดใช้เขาเลยสตีเวนก็กำลังจะอธิบายครับเจนนี่เนี่ยออกมาพอดีบอกให้พ่อของเขาเนี่ยเย็นไว้ก่อนแต่พ่อของเขาเนี่ยกลับสวนไปว่าเขารบกวนเวลานอนของเธอเหรอคุณย่านาเนฟัวแม่ของโคฟี่ครับเธอเดินมาว่าโคฟี่เนี่ยกำลังจะปลุกปลาที่ตายด้วยเสียงที่น่ารำคาญแต่เธอบอกว่ามันสายไปแล้วที่ปลาที่ตายเนี่ยดิ้นไปมาเจนนี่บอกว่ามันน่าขำมากโคฟี่ว่ามันไม่ตลกเลยเขาบอกให้แม่ของเขาเนี่ยมาดูว่าพวกอัญมณีเนี่ยทำอะไรกับป้ายร้านของเขาคุณย่านาเนฟัวครับเดินออกมาดูป้ายร้านเธอตกใจที่ป้ายมันพังโคฟี่ว่าสตีเว่นเนี่ยเป็นเด็กดีนะแต่ทำไมต้องไปยุ่งกับพวกสัตว์ประหลาดสตีเว่นก็เลยพูดสวนว่าเธอไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะว่าเธอคืออัญมณีที่คอยปกป้องทุกคนโคฟี่บอกสตีเว่นว่าไม่ต้องพูดต่อคุณย่านาเนฟัวครับเห็นโคเนี่ยกำลังจะโกรธมากขึ้นเธอบอกหลานทั้งสองนะครับว่าเธอเนี่ยได้ยินโทรศัพท์เสียงดังอยู่ในร้านเธอกับหลานๆเนี่ยก็เลยพากันเดินเข้าไปในร้านครับโคฟี่เนี่ยสั่งให้สตีเว่นเนี่ยไปบอกอัญมณีว่าห้ามพวกเธอเนี่ยเข้ามาในร้านสตีเว่นบอกว่ามันไม่แฟร์เลยมันก็แค่อุบัติเหตุสตีเว่นก็เลยทำหน้าหงอยและเดินกลับมาไปที่วิหารครับตัดมาที่บ้านของพวกอัญมณีครับเขาเนี่ยประชุมกันว่าจะทำไงดีกับเจ้าป่าปักเป้าครับอเมทิสเนี่ยบอกข้อเสนอของเธอซึ่งการเน็ตก็ไม่เห็นด้วยครับอเมทิสก็เลยทักทายสตีเว่นที่กลับมาถึงบ้านครับสตีเว่นบอกว่าเขามีข่าวร้ายจะบอกซึ่งเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยถูกสั่งห้ามไม่ให้เข้าร้านฟิสตูพิซซ่าครับแต่พวกเธอเนี่ยก็กลับดูไม่ค่อยตกใจและเหมือนจะยอมรับมันครับสตีเว่นก็ถามพวกเธอว่าไม่หัวเสียกันบ้างหรอนั่นเพื่อนบ้านของเรานะการเนตบอกว่าพวกเธอเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำอะไรอยู่แล้วเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยพวกเธอต้องคิดค้นหาวิธีรับมือกับเจ้าปลาปักเป้าก่อนสตีเวนบอกว่าพวกอัญมณีเนี่ยจะปกป้องมนุษย์ได้ยังไง เมื่อถูกแบนจากร้านพิซซ่าครับการเน็ตบอกว่าพวกเธอไม่ทำเพื่อหวังผลหรอกสตีเว่นก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนดีนะแต่ร้านพิซซ่าไม่รู้แต่ว่าถ้าเขาเนี่ยได้ใช้เวลากับพวกเธอเนี่ยเขาจะรู้ว่าพวกเธอเนี่ยสนุกเท่และลึกลับแค่ไหนสตีเว่นก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยจะจัดงานปาร์ตี้ที่หน้าวิหารครับซึ่งมีแค่พวกเขากับครอบครัวพิซซ่าเท่านั้นครับสตีเว่นเนี่ยกำลังย่างฮอทดอกแล้วก็เนื้ออยู่ครับเขาบอกว่ามันต้องเจ๋งแน่นอนแล้วเขาก็หัวเราะมาครับเพื่อนเนี่ยถามว่าเรียบร้อยดีไหมสำหรับปาร์ตี้สตีเว่นเนี่ยขอให้พวกเธอเนี่ยเปลี่ยนชุดซะขณะเดียวกันกับครอบครัวพิซซ่าก็เดินมาพอดีครับสตีเว่นบอกให้พวกเธอเนี่ยรีบไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เขาเนี่ยก็เลยเข้าไปต้อนรับครอบครัวพิซซ่าเลยครับเขาเนี่ยถามว่าเป็นยังไงกันบ้างโคฟี่บอกว่าร้านของพวกเขาเนี่ยปิดวันนี้เพราะว่ามันพังอยู่สตีเว่นถึงกับพูดไม่ออกเลยครับย่านาเนฟัวแก้สถานการณ์ด้วยการบอกให้สตีเว่นเนี่ยพาไปหาฮอทดอกครับสตีเว่นนะครับพาครอบครัวพิซซ่าเนี่ยไปพบกับพวกอัญมณีซึ่งทั้งสามก็แนะนำตัวไปฉูดฉาดเริ่มจากการเน็ตอเมนทิสแล้วก็เพร์ลครับชื่อเสร็จครับพวกเธอเนี่ยก็เปลี่ยนชุดโคฟี่บอกว่าพวกเธอแค่เล่นละครสัตว์สตีเว่นไม่รู้ว่าจะทำยังไงเขาก็เลยชวนทุกคนเนี่ยมากินอาหารที่เขาเตรียมไว้ครับซึ่งจะได้เห็นอเมนทิสเนี่ยนั่งกินเบอร์เกอร์อยู่คุณย่าเนี่ยถามการเน็ตกับเพร์ลว่าพวกเธอเนี่ยไม่หิวกันหรอการเนตเนี่ยบอกว่าพวกเธอเนี่ยไม่จำเป็นต้องกินหรอกคุณย่าก็เลยพูดกลับแบบติดตลกครับว่าการเนตเนี่ยยังสาวและกำลัง diet อยู่สินะการเนตเนี่ยก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยแก่กว่าคุณย่าหลายเท่าครับซึ่งโคฟี่ก็ถามพวกอัญมณีว่าพวกเธอเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านบนเขาหรอการเนตก็เลยบอกพวกเธอเนี่ยว่าในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีแต่ผู้มีพลังเท่านั้นครับที่จะผ่านเข้าไปได้เจนนี่เนี่ยถามต่อว่าทำไมวิหารเนี่ยมันดูโทรมจังเธอเนี่ยบอกว่าวิหารนี้เนี่ยถูกสร้างมาเป็น 1,000 ปีโคฟี่เนี่ยพูดต่อว่าถ้ามีอะไรพังพวกเธอแค่ปล่อยมันไว้เหมือนกับป้ายที่ร้านของพวกเขาหรอสตีเว่นเนี่ยพยายามแก้ไขสถานการณ์ด้วยการชวนทุกคนเนี่ยเล่นวอลเลย์บอลชายหาดครับโดยที่จะมีทีมอเมนทิสกับเจนนี่ครับเฟอร์กับกีกี้การเนตกับโคฟี่ครับสุดท้ายก็คือสตีเว่นกับคุณย่าครับเมื่อแบ่งทีมแล้วเขาก็เริ่มจะแข่งขันกันเลยครับคู่แรกครับอเมนทิสเจนนี่พบกับเพร์ลกีกี้ครับซึ่งอเมนทิสเนี่ยเริ่มเสิร์ฟก่อนครับซึ่งกีกี้กับเพร์ลเนี่ยก็เริ่มรับแล้วก็สวนได้ครับกีกี้เนี่ยเป็นตาเสิร์ฟแต่เจนนี่เนี่ยดึงตะข่ายออกมาปัดบอลออกและต่อมาครับบอลเนี่ยกำลังข้ามมาฝั่งอเมนทิสเธอเนี่ยก็เลยอาสารับแต่เธอเนี่ยก็ได้เปลี่ยนร่างเป็นไม้เทนนิสแล้วก็ตบบอลกลับไปครับซึ่งคุณย่าเนี่ยก็บอกกับสตีเว่นว่ามันดูตื่นเต้นมากๆซึ่งคู่ต่อไปเนี่ยเป็นโคฟี่กับการเน็ตพบกับอเมนทิสเจนนี่ครับโคฟี่เนี่ยเสิร์ฟเจนนี่อาสารับแต่โคฟี่บอกว่าถ้าเธอรับอาจจะโดนกักบริเวณนะต่อมาครับอเมนทิสเสิร์ฟการเน็ตรับครับเธอเนี่ยตบบอลจนมันร้อนมากทำให้ทรายเนี่ยกลายเป็นแก้วเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยการแข่งวอลเลย์บอลเนี่ยมันก็มั่วขึ้นมากกว่าเดิมครับจนทุกคนเนี่ยเริ่มทะเลาะกันสตีเว่นเนี่ยอาสาไปเก็บลูกบอลครับเขาก็พบว่าเจ้าปลาปักเป้ายักษ์เนี่ยมันกลับมาเขาก็เลยตะโกนบอกทุกคนครับซึ่งในขณะนั้นเจ้าปลาปักเป้าก็เริ่มโจมตีครับการเน็ตเนี่ยบอกกับเพร์ลกับอเมนทิสนะครับว่าให้ปกป้องครอบครัวพิซซ่าครับสตีเว่นบอกว่ามันแย่มากเขาก็แค่บอกอยากให้ทุกคนเนี่ยมันอยู่ด้วยกันแต่กลับตกอยู่ในอันตรายเฉยๆเลยคุณย่าครับเขาบอกสตีเว่นว่าเธอไม่ต้องกลัวหรอกและเธอเนี่ยก็วิ่งออกไปครับเธอเนี่ยท้าสตีเว่นให้วิ่งตามเธอให้ทันครับสตีเว่นก็เลยรับคำท้าแล้วก็วิ่งตามเธอไปครับทั้งสองเนี่ยวิ่งไปล่อเจ้าป่าปักเป้าครับกีกี้ถามเพอว่าทั้งสองเนี่ยกำลังทำอะไรกันสตีเว่นก็ถามว่าทุกคนพร้อมนะโคฟี่เนี่ยตะโกนว่าแม่ของเขาบ้าหรอแต่การเน็ตเนี่ยบอกว่าเขาไม่ได้บ้าแต่กล้าต่างหากสตีเว่นเนี่ยสั่งให้อเมทิสเนี่ยเปลี่ยนร่างเป็นลูกบอลครับคุณย่าครับสั่งให้เจนนี่เนี่ยกลิ้งอเมทิสขึ้นไปบนตาข่ายครับแล้วก็จับเอาไว้ ซึ่งคุณย่าเนี่ยบอกให้เพร์ลเนี่ยไปช่วยเจนนี่กับอเมนทิสเธอบอกให้ยิงอเมนทิสเนี่ยขึ้นไปบนฟ้าให้เร็วที่สุดครับเพร์ลเนี่ยก็เลยได้ตบอเมนทิสขึ้นไปบนฟ้าครับซึ่งคุณย่าก็สั่งให้โคฟี่กับกิกิเนี่ยรีบวิ่งไปที่ตาข่ายครับสตีเว่นเนี่ยบอกให้การเน็ตตบอเมนทิสลงมาบนชายหาดเลยครับซึ่งการเน็ตเนี่ยกระโดดไปตบอเมนทิสครับเธอเนี่ยตกมาเร็วจนร้อนเมื่อถึงพื้นเนี่ยบริเวณนั้นก็กลายเป็นแก้วครับคุณย่าเนี่ยกับสตีเว่นที่ล่อเจ้าปลาอยู่เธอเนี่ยสั่งให้คนที่เหลือเนี่ยเอาตาข่ายไปไว้อีกฝั่งของสนามเลยครับเมื่อล่อมาถึงตามแผนที่สตีเว่นบอกให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันดันตาข่ายครับซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ดันมันไปชนกับแก้วที่เกิดจากอเมนทิสแต่มันยังไม่แรงพอครับสตีเว่นบอกว่าไม่เป็นไรเพราะการเน็ตนั้นพุ่งลงมาจากฟ้าและเธอก็ชกเข้าไปที่เจ้าป่าปักเป้าเต็มๆเลยครับตัดมาที่โคฟี่ครับพวกเขาเนี่ยขอบคุณพวกอัญมณีครับสำหรับการต้อนรับและช่วยพวกเขาไว้ครับเขาเนี่ยยกเลิกการแบนอัญมณีทั้ง3จากร้านของเขาเลยครับซึ่งสตีเว่นก็กล่าวขอบคุณโคฟี่นะครับสตีเว่นบอกว่าเขาซาบซึ้งใจอย่างมากและเพร์ลก็ถามว่าพวกเขาโดนแบนเรื่องอะไรกันหรอซึ่งเป็นอันจบตอนในตอนนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการผจญภัยในห้องของโรสแล้วก็การที่เหล่าอัญมณีเนี่ยร่วมต่อสู้กับครอบครัวพิซซ่าครับซึ่งถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดความสนุกต่อไปและสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ